แจ้งแล้ว ฝูงวิหกร้องเจื่อยแจ้วแสวงหา ซึ่งอาหารทะยานไป ในนภา หมู่ปักษายังขยัน หมั่นหากิน ท่านที่รักจะซบนอนอยู่ใหญ่เล่า ตื่นแต่เช้าเพื่อเกาจิตเป็นนิจสิน แสวงหาธรรมพระสัมมาเป็นอาจิน ชำระล้างซึ่งมลทินออกจากใจ อายุไขในมนุษย์นี้น้อยนัก ถ้าช้าชักจะเกินการสุดแก้ไข เพราะบางคนอาจตายก่อนถึงวัย มรณะภัยนี้ไม่รอให้ต่อรอง เป็นมนุษย์สุดแสนดีมีโอกาส มีปัญญาเฉลียวฉลาดกว่าสัตว์ทั้งผอง ขอวิงวอนให้ท่านจงไตร่ตรอง ยึดพระธรรมมาประคองกับดวงใจ เป็นอุปนิสัยเป็นปัจจัยในภายหน้า เป็นปัญญาบารมีชี้แจ่มใส เพื่อไม่หลงเพลิดเพลินเมื่อเดินไป เชิญท่านไสตื่นขึ้นรับ สดับธรรม สุขสิริ สวัสดิพิพัฒนชัยมงคล ขอความสุขความสมบูรณ์พูนผล จงบังเกิดมีแต่ท่านสาธุชนทั้งหลาย สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระผู้เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ ทรงประกอบด้วยพระมหากรุณา ทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งปวงเพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ ทรงบรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณอันสูงสุด ด้วยการกล่าวสัจวาจานี้ ขอชัยมงคลทั้งหลายจงมีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้าจงมีชัยชนะในชัยมงคลพิธี ดุจพระจอมมุนีผู้ยังความปิติยินดีให้เพิ่มพูนแก่ชาวสักยะ ทรงมีชัยชนะมารณโคนต้นมหาโพธิ์ ทรงถึงความเป็นเลิศยอดเยี่ยมทรงปิติปาโมทย์อยู่เหนืออชิตบัลลังก์อันไม่รู้พ่ายณปกระปฐพีอันเป็นที่อภิเษกของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ ฉะนั้นเถิดเวลาที่กำหนดไว้ดี งานมงคลดีรุ่งแจ้งดีความพยายามดีชั่วขณะหนึ่งดีชั่วครู่หนึ่งดี การบูชาดีแด่พระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ กายกรรมอันเป็นกุศลวจีกรรมอันเป็นกุศล มโนกรรมอันเป็นกุศลความปรารถนาดีอันเป็นกุศล ซึ่งผู้ที่ได้ประพฤติกรรมอันเป็นกุศล ย่อมประสบความสุขดีเทิน ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้า ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพระเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้าขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวง จงรักษาข้าพระเจ้าด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม ขอความสุขสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อ ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ข้าพระเจ้า ขอเหล่าเทพเทวดาทั้งปวงจงรักษาข้าพเจ้า ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอความสุขสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อ วันนี้ ตรงกับวันพฤหัส วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับวันแรม 7 ค่ำเดือน 6 นะวันนี้ตรงกับวันแรม 7 ค่ำเดือน 6 วันนี้วันโกนนะโยมพรุ่งนี้วันพระนะ วันพรุ่งนี้วันพระนะโยมนะเข้าวัดทำบุญกัน วันพรุ่งนี้วันพระ วันนี้วันพฤหัสนะพระประจำวันพฤหัสก็คือพระปางสมาธิ วันพฤหัสมีกำลังวัน 19 สีประจำวันก็คือสีแสด วันพฤหัสนั้นหนาปางสมาธิ ตั้งสติคงมั่นไม่หันหุน ก่อนจะทำพูดคิดจิตเป็นทุนสติหนุนจึงถูกต้องทำนองธรรม ขอเจริญพร กับบรรดาญาติโยมทุกท่านซึ่งกำลังรับชมรับฟังเสียงจากทางสถานีวิทยุ หลวงพ่อฉันอยู่ในขณะนี้ อาตมาภาพพระครูวิจิตรศีลสาร หรือว่าพระอาจารย์แดง เจ้าอาวาสวัดอู่ตะเภาหมู่ที่8ตำบลดงป่าคำ อำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร ก็ได้มาพบกับญาติโยมเช่นเคยในช่วงเวลา 5:10 น.ถึง 6:10 น.โดยประมาณ ก็จะได้นำธรรมะสาระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบอกมากล่าวมาเล่ามาพูดมาคุยมาแสดงมาเทศมาปาฐกถาให้ญาติโยมได้ฟังกัน สุดสูสังละพเตปัญญังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง โยมมีทุนพระก็มีธรรมก็ต้องพึ่งพาอาศัยกันยังไงโยม วัดจะดีมีหลักฐานก็เพราะบ้านช่วย บ้านจะสวยก็เพราะวัดดัดนิสัย บ้านกับวัดผัดกันช่วยก็อวยชัยถ้าขัดกันก็อะไรทั้งสองทาง น้ำยังต้องพึ่งเรือเสือยังต้องพึ่งป่า หญ้ายังต้องพึ่งดินนะ ดินดีก็เพราะป่าปกหญ้ารกก็เพราะเสือยังดินดีก็เพราะหญ้าบัง หญ้ายังก็เพราะดินเย็นธรรมชาติเขาก็พึ่งกัน เราก็คือส่วนหนึ่งของธรรมชาติตัวเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่พึ่งดินน้ำลมไฟมันก็อยู่ไม่ได้แล้ว แต่ธาตุอะไรสักธาตุนึงถอนหุ้นไปก่อนก็จบแล้วนะโยม นะ เห็นง่ายๆก็คือถ้าธาตุลมถอนหุ้ม ธาตุลมถอนหุ้นเมื่อไร แม้จะร่างกายดียังไงลมไม่มีแต่อย่างเดียวก็หมดเรื่อง หมดลมก็หมดเรื่อง มีลมก็มีเรื่อง เพราะฉะนั้นเราอย่าประมาทนะว่าโอ้ชีวิตของเรายังอยู่อีกไกลแต่ที่จริงแล้ว เรามีใช้กันแค่3 วัน ก็คือ1เมื่อวานที่มันผ่านไปแล้วหายไปแล้ว1 วัน2ก็คือวันนี้3ก็คือพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ยังไม่มาถึง ไอ้ที่เราใช้ในขณะนี้ก็คือวันนี้โยม เพราะฉะนั้นอย่าประมาททำวันนี้ของเราให้ดีโยม นะโดยเฉพาะการให้ธรรมะเป็นทานช่วยให้ธรรมะเป็นทานเนี่ย โอ้ยอาจารย์เทศได้บุญคนเดียวโยมทำไมจะได้บุญอย่างอาจารย์บ้างก็โยมก็สนับสนุนในการ ให้ธรรมะเป็นทาน นะก็คือช่วยกันทำบุญเป็นค่ากระแสไฟฟ้านั่นแหละ แต่คนละมากบ้างน้อยบ้างก็แล้วให้สถานีมันอยู่ได้อยู่ เพราะสถานีที่วัดอู่ตะเภาเปิดทั้งวันไม่มีเวลาปิดนอกจากฝนตกฟ้าร้องหรือไฟดับนะโยม การให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวงรสแห่งธรรมชนะล้นทั้งปวง ความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวงนะโยม โดยเฉพาะการให้ธรรมะเป็นทาน ชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวงหรือแปลง่ายๆว่า ผลบุญจากการให้ธรรมะแก่ผู้อื่นนั้นได้ผลบุญมากที่สุดในเรื่องของการให้ทานนั่นเอง เพราะการให้ทานด้วยสิ่งของอาจจะไม่ได้ช่วยให้ผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้นเลย แต่การให้ธรรมะเป็นทานจะช่วยผู้รับเป็นคนที่ดีขึ้น ช่วยเขาเข้าใจเรื่องบาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์มากขึ้น เขาจะเบียดเบียนผู้อื่นน้อยลงมีศีลมากขึ้นทำบุญมากขึ้น และสามารถหลุดพ้นไปพระนิพพานได้ และคนที่เราให้ธรรมะเป็นทานก็ยังสามารถให้ธรรมะเป็นทานกับคนอื่นๆได้อีก และสามารถเกิดแบบนี้ต่อไปได้อีกนับไม่ถ้วน การให้ธรรมะเป็นทานชื่อว่าชนะการให้ทั้งปวง รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงความยินดีในธรรมชนะความยินดีทั้งปวง ความสิ้นไปแห่งตัณหา ชนะทุกข์ทั้งปวง ผู้ใดให้ธรรมะเป็นทานผู้นั้นชื่อว่าให้พระนิพพานแก่คนทั้งหลาย ตื่นหรือยังเล่าโยม ตื่นได้แล้ว อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อย อย่านอนคอยวาสนา มีวาสนาไม่ต้องหาก็ได้แต่ถ้าเราไม่มีวาสนา ไม่หาเราก็อดตื่นเช้าได้งานหลายตื่นสายได้งานน้อยตื่นแต่เช้าโยม ตื่นแล้วเราก็ล้างหน้า เมื่อล้างหน้าไม่ล้างเปล่าเอาสิริเสกพุทธสั่งมิก่อนสามหน ตำราว่าเป็นมหาชัยมงคลทิพมนต์คุ้มกันอันตราย เอารอยยิ้มของเราล้างหน้าเอามัทุรสวาจาของเราล้างปากซะ ปากของเราก็จะได้สวยหน้าของเราจะได้ใสใจของเราจะได้สุข เพราะยิ้มแย้มแจ่มใสคือกำไรชีวิตวันนี้ถ้าเราหงุดหงิด ก็คือชีวิตที่มันขาดทุน อย่าให้ชีวิตของเราต้องขาดทุนโยมให้มีกำไรเข้าไว้ ยิ้มไว้ใจสดชื่นอายุยืนไร้โลคา เพราะรอยยิ้มเป็นกุญแจแห่งความสำเร็จรอยยิ้มเป็นกลเม็ดสู่แดนสวรรค์ รอยยิ้มเป็นหน้าต่างแห่งมิตรภาพรอยยิ้มเป็นหลักฐาน อันอบอุ่นใจรอยยิ้มเป็นเครื่องประดับอันสูงค่ารอยยิ้มดูแล้วงามสง่าน่าเลื่อมใส รอยยิ้มสร้างความร่มรื่นชื่นหัวใจ รอยยิ้มสร้างความสุขให้เมื่อพบกัน รอยยิ้มทำให้ใบหน้านั้นสวยเก๋ รอยยิ้มเป็นเสน่ห์การสร้างสรรค์รอยยิ้มมีคุณค่ามากมายเหลืออนันต์ ทุกทุกวันพากันยิ้มไว้เถิดเกิดผลดี ใครยิ้มแล้วก็ต้องรวย รวยบุญรวยกุศลรวยคุณงามความดี ยิ้มไว้ก่อนโยมอะไรมันจะเกิดก็เรื่องของมัน เราต้องยิ้มได้เมื่อภัยมาไม่โศกาเมื่อภัยมี อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องรู้จักคบคน อยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จต้องรู้จักคบคน เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรมที่พระท่านเอามาสวดให้ฟังมงคล38ประการ อเสวนาจะพาลานังการไม่คบคนพาลปันทิตานันจะเสวนาให้คบบัณฑิต บัณฑิตดูได้อยู่ ใครเป็นบัณฑิต นะใครเป็นคนพาลใครเป็นบัณฑิต นะหนึ่งบัณฑิตต้องเป็นคนดี หนึ่งเนี่ยบัณฑิตต้องเป็นคนดีเขาทำดีเช่น เขาชอบให้ทานเขาชอบรักษาศีลเขาชอบเจริญภาวนา ชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย นั่นเลยคือคนดีอยู่ นะคนดีดูที่เขาชอบกับเขาชวน นะ ถ้าเขาชวนไปดื่มน้ำเมาเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูกันเล่นเล่นการพนันเกียจคร้านทำการงานคบคนชั่วเป็นมิตรนั่นน่ะ ก็ไม่คบโยม เพราะดูที่เขาชอบกับเขาชวนนี่ เขาชอบไปจังไหนล่ะชอบไปวัดหรือชอบไป นะ ไปเอกมาเลเกเร นะ ก็ดูได้เราดูได้โยมคนไหนดีไม่ดีเนี่ย นะคนไหนที่ละชั่ว คนไหนที่ทำดีคนไหนที่ทำตนของตนทำจิตใจของตนให้ผ่องใสเบิกบานนั่นคือคนดีโยม คนถ้ายังไม่ละชั่วก็ทำดีไม่ได้เป็นคนดีไม่ได้โยม ละชั่วแล้วก็ยังต้องทำดีด้วย แล้วก็ต้องทำจิตใจของตนให้ผ่องใสไม่ใช่เช้าขึ้นมาก็หน้าบูดหน้าบึ้ง หน้าบอกบุญก็ไม่รับ ไม่ต้องไปบอกบุญนะโยม เพราะบอกบุญยังไงก็ไม่รับนี่คนไม่ดี เพราะนั้นคนดีเราก็ดูว่าเขาชอบทำชั่วไหม แล้วเขาชอบทำดีไหม แต่เขาชอบทำชั่วไม่ชอบทำดี เช้าขึ้นมาก็นะโมโหโทโสโกรธง่าย ทำหน้ายักษ์ก็โยม ก็อย่าไปคบก็แล้วกัน อยากจะประสบความสำเร็จหนึ่งต้องคบคนดี นะคบคนดี สองคบคนเก่ง ต้อง ดูนะคนเก่ง คนเนี่ยบางทีอย่าไปดูถูกบางทีหนังสือไม่รู้แต่ก็เก่ง เหมือนช่างสมัยก่อนโอ้อ่านหนังสือไม่ได้ แต่โอ้ยแกะลายโอ้ยนะเรียกว่าศิลปะในการก่อสร้างลวดลายต่างๆนี่โอ้เก่ง คนเก่งโยม อย่าไปเก่งทางตีลันฟันแทงเลยนั่นไม่เก่งแล้วโยมคนกลัวไม่ใช่คนเก่งนั่นนะโยม นะชอบตีลันฟันแทงก็เพราะว่ากลัวเขาจะมา ฆ่ากลัวเขาจะมาทำลายก็เลยเล่นเขาก่อนดังนั้นไม่ใช่คนเก่ง เป็นคนที่กลัว คนกลัวไม่ใช่คนเก่งโยม เล่นเขาก่อนนะโยมนะเขาเพราะกลัวเขาจะมาทำลายแล้วก็ไปเล่นเขาก่อน เพราะฉะนั้นต้องคบคนเก่ง เนี่ยเก่งในที่นี้ก็คือ การดำเนินชีวิตก็เก่งการงานก็เก่งทำอะไรก็เก่ง เนี่ยเป็นคนเก่ง หนึ่งคนดีด้วยสองคนเก่ง สามก็คบคนดีก็ต้องมีความคนที่เขามีความสุข จะดีเก่งแต่ไม่มีความสุขก็ยังไม่ได้อยู่ ต้องดูเขาว่าเขามีความสุขเพราะเหตุใด เพราะหลายๆคนเห็นเขามีความสุข แต่ไม่ดูโยมว่าเขามีความสุขเพราะเหตุอะไร เช้าขึ้นมาเขาทำอะไร นะ ถึงทำไมเหตุมีความสุข เหตุดีผลดีนะโยม แต่เหตุไม่ดีผลไม่ดีปลูกกล้วยเราก็ได้กล้วย แต่เราไปปลูกอุตรพิษมันก็เหม็น ต่อไปมันก็เหม็น ต้องใช้กาลเวลา เหมือนหลายๆคนตัดพ้อต่อว่าเลยโอ้ อุตส่าห์ทำบุญมานานแล้วบุญเนี่ยไม่อยากทำแล้ว ทำมาก็ไม่เห็นให้โชคให้ลาภ <laughs> โอ้ยเขาถูกหวยกันเราทำไมไม่ถูกหวยกับเขาโอ้ยไปเอา บุญนะโยมจะเอาผลเลยหรือจะเอาผล เบื้องหน้า บางทีทำปั๊บวันที่หนึ่งทำแล้วจะเอาเลยอ่ะ บุญเนี่ยต้องสะสมนะโยม แล้วเราต้องเชื่อมั่นเขาเรียกว่าต้องมีศรัทธามั่นคงเหมือนกัน แต่เรายังเลาะแหละไม่มีศรัทธามั่นคง นะใครเขาชวนไปไหว้อะไรก็ไปไหว้เขาทั่วไปหมด แสดงว่าเรายังมีศรัทธาไม่มั่นคง มันก็เลยเปะปะไป นะพออันนี้จะให้ผลจะหน่อยก็ไปอีกแล้ว แทนที่จะบำรุงดูแลให้มันดีขึ้น นะใครเขาชวนไปไหว้อย่างอื่นก็ไปก็เขาเลื่อยไป พระพุทธเจ้าจึงบอกว่าเราจะประสบความสำเร็จในเมื่อเราเป็นชาวพุทธเนี่ย นะโดยเฉพาะอุบาสกอุบาสิกาญาติโยมชายหญิง นะ ต้องมีศรัทธามั่นคงต้องมีศีลบริสุทธิ์ ไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว นะ แสวงแต่เขตบุญในพระพุทธศาสนาไม่แสวงหาเขตบุญนอกพระพุทธศาสนาอยู่ นี่เรียกว่าเป็นสมบัติของอุบาสก แต่เราไปไขว้เขวไปหมดแล้วก็ เวลาจะทำเหมือนเราเอ้าอันนี้พอมันจะให้ผลเราก็ทิ้งไปทำอย่างอื่น นะมันก็เลยไม่ได้ผล ในที่เราทิ้งไปแล้วมันก็เสียหายไป ต้องมีศรัทธามั่นคง บุญไม่เคยทอดทิ้งเราหรอกโยม ขอให้เราอย่าทอดทิ้งบุญเท่านั้น ทำบุญกันให้หมดตัวอยู่ดีกว่าทำตัวให้หมดบุญ เพราะนั้น คนดีคนเก่งคนมีความสุขคบไปเถอะโยม แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จ เกิดมานะโยมต้องมีดีนะโยมต้องทำดี อย่าไปทำชั่วเขา ต้องทำดีเข้าไว้ ก็จึงบอกว่าดีอยู่ที่ไหนทำไว้เถิดท่านการบุญสุนทานรีบเร่งแสวง ถึงใครเขาจะว่าก็อย่าระแวงจงรีบแสวงการบุญสุนทาน อย่ามัวพะวงลุ่มหลงแต่ทางโลก สุขแล้วก็โศกไม่มีแก่นสารชีวิตนี้ไซของใครของมัน ใกล้คืนใกล้วันก็จะมรณา เหมือนดอกมาลีที่บานชั่วครู่จะสดสวยอยู่แค่14 15แต่ลองไปเท่าชะแลลงไปแก่ชราที่สุดก็หมดราคาสับเปลือจึงจะแล ไม่มีใครมองอย่างพิสมัยลูกหลานหญิงชายเขาก็ทำหน้าแย่พวกทองยังไม่แย่เลย ฉะนั้น คนเก่งคนดีคนเก่งนะ แล้วก็คนที่มีความสุขนั่นแหละ วันวันทำไมเขาไม่เดือดร้อนแสดงว่าคนนั้นไม่มีความเขามีความสุขต้องเลิกคบคนอย่างนั้น เขาจึงบอกว่าคบคนพาลก็พาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเหมือนเราเนี่ย เรามั่นคงในพระรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยเฉพาะพระธรรม ถ้าเรามั่นคงเราปฏิบัติตามพระธรรมก็จะรักษาผู้ปฏิบัติไม่ให้ตกไปในที่ชั่วหรอกโยม ไอ้นี่เราตกไปในที่ชั่วเพราะเราไม่รักษาธรรมะ ธรรมะก็เลยไม่รักษาเราก็เราไม่สนใจที่จะรักษาธรรม ธรรมก็จะมารักษาเราไม่ได้ เพราะธรรมะ ของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นหลักธรรมคำสอนซึ่งสอนแล้วผู้ใดปฏิบัติตาม ผู้ใดปฏิบัติตาม ผู้นั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่วอยู่ ฉะนั้นผู้นั้นจะไม่ตกไปในที่ชั่ว ถ้าผู้นั้นไม่ ถ้าผู้นั้นปฏิบัติตามแล้วเนี่ยเขาก็เป็นคนที่มีความสุขอย่างที่บอกว่า อยากจะมีความประสบความสำเร็จหนึ่งต้องคบคนดีเขาไว้ สองต้องคบคนเก่ง เหมือนเราไม่เก่งถ้าเราไปคบคนเก่งก็พลอยเก่งไปด้วย คบช่างก็เป็นช่าง นะ ช่างกลึงยังต้องพึ่งช่างชักนั่นแหละ ช่างสลักก็ต้องพึ่งช่างเขียน มีอยู่ช่างคนเดียวที่ไม่ต้องพึ่งใครโยมรู้ไหม นะช่างกลึงยังต้องพึ่งช่างชัก สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่มีมอเตอร์ปั่นหมุนเหมือนปัจจุบันนะ เขาก็ต้องใช้คนคอยชักเอาเชือกพันไม้ พันไม้ให้มันหลายๆรอบแล้วก็ดึงไปดึงมาดึงมาดึงไปมันก็หมุน หมุนเข้าหมุนออกหมุนเข้าหมุนออกเขาก็กลึงไม้กัน ก็เห็นว่าล้อดุมแต่ก่อนดุมเกวียนแต่ก่อนเขาก็ใช้ช่างกลึงอย่างนี้แหละ นะเป็นดุมเกวียนใส่ล้อได้ล้อเกวียนให้เรา สมัยก่อนลากข้าวขนของได้ ก็ต้องพึ่งกันอย่างนั้นโยมช่างกลึงจึงต้องพึ่งช่างชัก มีคนคอยชักคนอีกคนก็กลึงมันพึ่งกันนะโยม ช่างสลักช่างแกะสลักก็จึงพึ่งช่างเขียน บางทีช่างเขียนแกะสลักไม่เป็นนะได้แต่เขียนอย่างเดียวเขียนลายเขียนอะไรเหมือนช่างแกะบานประตูหน้าต่างโบสถ์อย่างเงี้ย นะคนเขียนก็เขียนได้อย่างเดียวแต่ไปแกะไม่เป็น นะช่างสลักก็ต้องพึ่งช่างเขียนแกะเป็นแต่ เขียนไม่เป็น มันก็ต้องพึ่งกันโยม มีอยู่ช่างเดียวเท่านั้นนะโยม แต่ไม่พึ่งใครหรอกไม่ต้องไปหาใครมาพึ่งเลยเอ๊ะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ นะเก่งขนาดนั้นเลยโยม ไม่ต้องพึ่งใคร นะไม่ต้องพึ่งคนดีไม่ต้องพึ่งคนเก่งเลย นะ ก็คือคนช่างอะไรไม่ต้องพึ่งก็ช่างติเตียน ติไปเถอะ นี่เลย ติไปเรื่อยไอ้นั่นเป็นอย่างนั้นไอ้นี่เป็นอย่างนี้ไอ้นั่นต้องเป็นอย่างนั้นไอ้นี่ต้องเป็นอย่างนี้ ช่างติเตียนไม่ชึงใครโอ้ยเดินไปเดินมาช่างติ พระพุทธรูปไปโบสถ์ไหนวัดไหนก็โอ้หน้าใหญ่ไปบ้างหน้าเล็กไปบ้างเกศ ไม่เหมือนกันมือก็วางไม่เหมือนกันติไปเรื่อยโยม หาที่ติจนได้เนี่ย ไปโบสถ์หลวงพ่อพระพุทธชินราชก็ไปติอีกอะเพราะหน้าสวยขนาดนั้นนะโยม ก็ว่าเทวดามาสร้าง นะมาปั้นหุ่นปั้นอะไรดลจิตดลใจให้ช่างปั้นหุ่นนั้นต้องทำหน้าแบบนี้เนี่ยหลวงพ่อพระพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกวัดหลวงพ่อใหญ่โอ้ สวยที่สุดนะ ไอ้คนช่างติเตียนมันไม่พึ่งใครเลยนะโยม มันไปแล้วมันก็ หาที่ติมองตรงนั้นก็ดีหมดตรงนี้ก็ดีหมด พอมันเดินออกมาโอ้ แม้จะหาที่ติไม่ได้แต่ก็พูดไม่ได้อยู่ หาว่าพระพุทธรูปพูดไม่ได้มันจะหาเรื่องติอ่ะ คือเป็นคนช่างติโยม ไปไหนก็ติไปทั่วหมด นะเดินผ่านไร่ผ่านนาใครผ่านสวนไก่ผ่านสวนผักโอ้ แตงโมแตงไทย นะลูกเท่ากับบาทพระแต่ นะเถาเท่าลำนิ้วก้อยนิ้วโป้ ฟักแฟงแตงน้ำเต้า นะลูกเบลอเบเตอร์ แต่เถาเท่า นิ้วโป้นิ้วก้อยโอ้พระเจ้าสร้างผิดโยม นะพระเจ้าสร้างผิดช่างติไปอย่างนั้นติไปเรื่อย พอติหนักๆอากาศมาร้อนที่ผ่านมาก่อนฝนตกเนี่ยยังตกไม่ทั่วนะโยม บางที่ก็ได้แต่ครึ้มแต่บางที่ก็ตกนะ ตกพอประมาณเหมือนกันแต่ก็ถึงไม่มาก ก็ติไปเรื่อยอากาศร้อนๆนะ มันก็ติไปเรื่อยเหนื่อยก็พักเข้าไปพักใต้ต้นมะม่วงตอนนี้ลูกมะม่วงกำลัง ระบาดเยอะนะมะม่วงปีนี้ก็เยอะ แล้วขายไม่ได้ <laughs> ไปนอนพักใต้ต้นมะม่วงโอ้ย นอนเสร็จ นะเอาหัวพิงต้นมะม่วงไว้รากมะม่วง แล้วก็หงายขึ้นไปก็ไปเห็นลูกมะม่วงเป็นพวงเลยอยู่ โอ้ยพระเจ้านี่สร้างผิดอีกแล้ว ต้นเท่าลำเรือแต่ลูกเท่ากำปั้นว่าอย่างนั้นนะ ตู้แตงโมแตงไทยก็ไม่ได้ เป็นแฟงก็ไม่ได้ เถาเท่านิ้วโป้งในก้อยลูกเท่าบาทพระโอ้ยพระเจ้านี่สร้างผิด เลยนอนติไปยังไงเคลิ้มไปยังไงไม่รู้เผลอหลับไป เนาะเดินมาเหนื่อยอากาศมาร้อนเผลอหลับใต้ต้นมะม่วงพอดีลมบะหมู มันมาหมุนพอดีเลยโยมหมุนดันเอาช่อมะม่วง ลูกมะม่วงขาดมาหนึ่งลูก ลงใส่ดั้งพอดีเลยโยม โอ้พระเจ้าสร้างถูกแล้ว โอ้ยถ้าลูกบาทลูกเท่าบาทพระเนี่ยเราคงหน้าเละ เนอะ ทางติมันต้องเป็นอย่างนั้นโยม นะมา พระเจ้าสร้างถูกแล้ว ถ้าลูกเท่ากำปั้นเนี่ยสร้างถูกแล้ว ถ้าลูกเท่าลำเรือแล้วก็ คงไม่รอ